กิจกรรมใหม่นะครับตีผลึกตีให้แตกรับของรางวัลแบบประกายแสงวิ่งวิ่งวับวับมีอะไรกันบ้างในกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์จีนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ รายการประกาศสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาณเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับกิจกรรมผลึกนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยสามารถรับค้อนฟรีได้ทุกวันแต่ว่ามันจะได้แค่ค้อนเดียวที่เหลือเนี่ยเราต้องเติมเงินซื้อเพิ่มเติมนะครับ นี่เราสามารถรับค้อนฟรีได้อันนี้เหรียญแยกกันนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะได้ของรางวัลสุด rare นะครับนั่นคือกระดูกหัวฟิวชั่นน้องแมวนะครับก็เป็นชิ้นใหม่ล่าสุดเรียกได้ว่าแมวมาปุ๊บมีกระดูกฟิวชั่นปั๊บส่วนใหญ่ตัวละครมักจะมีกระดูกฟิวชั่นตามมาเสมอแต่ จีนเนี่ยเขาหนักกว่าไทยครับเขามาไวมากครับตัวละครเพิ่งออกไปเมื่อวานก็มาแล้วนะครับก็คือนี้จะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายอย่างตัวเองถาวร 10% ทุกครั้งที่ใช้การโจมตีปกตินอก turn ตัวเองและเก็บ stack ได้สูงสุดที่ 200% 4 ดาวนะครับในระหว่างที่ใช้ล่องหนอยู่เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก1ครั้ง ในการเก็บ stack trigger ล่องหนนะครับเมื่อใช้ทักษะวิญญาณเป็นครั้งแรกนะ5 ดาวนะครับเมื่อเหลือจู่ชิงเพียงคนเดียวบนสนามความเสียหายสุดท้ายที่จู่ชิง จะ สร้างเพิ่มจะสร้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 200% นะครับใน turn ของตัวเองและความเสียหายสูงสุดของการโจมตีนอก turn จะเพิ่มขึ้น นะครับอีกถึง 200% เลยนะครับก็ ง่ายๆว่าเหลือตัวเดียวก็สู้จนตายครับ แล้วก็ 6 ดาวนะครับเมื่อเปิดใช้งานทางด้านของทักษะวิญญาณที่4สาย1เนี่ย ค่าย เงาอะไรนะลืมชื่อแล้วที่มันจะทำให้เราได้รับเงารอบตัวนะครับ การโจมตีทั่วไปจะลดค่าความตั้งใจหรือว่าแหวนที่8ของศัตรูเนี่ยเท่ากับ 40% ของพลังจิตเริ่มต้นของตัวเรานะครับหากเป้าหมายไม่มีพลังใจเหลืออยู่เลยการโจมตีจะทำให้เพิ่ม stack ของเราเพิ่มขึ้นนะครับใน turn ของเรา10ชั้น จะทำให้ ศัตรูเนี่ย ถูกกระตุ้นได้1ครั้งในการโจมตีเพิ่มเติมนะครับก็เป็นแนว PVP ที่ดีมากๆแล้วก็ตีกระดูกก็ดีด้วยนะครับมารับได้แต่ว่าเราต้องได้ลูกแก้วเนี้ย3+1นะครับถึงจะได้อันนี้นะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นของรางวัลจิปาถะนะครับเป็นอกนะครับอกของตัวอาอินนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกระดูกนี่ครับมีที่ใส่ลูกแก้วสีแดงนะครับเนี่ยแล้วก็ของรางวัลแบบนี้เลยนะครับมีของรางวัลเยอะมากๆครับมีตรงมีตัวอะไรต่างๆเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดูครับโอเคมา เปิดกันนะครับ ของรางวัลด้านล่างก็จะมีค่าความสัมพันธ์นะครับมีลูกแก้วสำหรับไปอัพสายใหญ่เพิ่มเติมนะครับสีแดงกระต่าย โคตรหายาก ไปกดปุ๊บโอ้โห คือเนี่ยมันได้ของมาไส้กรอก300นะครับอันนี้มาต้องตีครับ ได้ของ3ชิ้นเลยนะซึ่งมันดีมากนะครับโอ้โหแต่ไม่ออกที่ต้องการ ต้องตีครับ ปึ๊บ โอ้กระดูกอกอุ้ย4ดาว ใช้3ค้อนตี การันตีของอันนี้เนี่ย รางวัลเลทเท่าไหร่เนี่ย อ๋อมีขึ้นอยู่ว่าได้อะไรมาบ้าง ไม่มีเลทบอกด้วยเนี่ย ฮะ ออกง่ายอย่างนี้เลยเหรอใช้3ค้อน แต่ของรางวัลมีหลากหลายมากจริง และที่กูต้องการยืดใส What โอ้ เชี่ยได้นี้เลยเหรอที่ใส่แหวนแดงแรงฤทธรามาม่าปลากระป๋องสยองมองตูใช้8อันในการรับเฉีย อาจารย์ก็รับของรางวัลเพิ่มเติมเมื่อกี้ไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาตีอีกทีครับการันตีเนี่ยจะอยู่ที่20นะครับ มา ปุ่มรับครับ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับที่เราตีค้างไว้นะยังไม่รับนะครับ อันนี้ก็ได้ลูกแก้วนี้กับที่ปลดค่าความสัมพันธ์จุดชิงคุ้มแล้วนะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับขอลองเปิดอีกหนึ่งทีครับ เฮ้ยแดงเหรอ อุ้ยอกอาอิน โอ้ได้ลูกแก้วนี้มาลูกหนึ่งด้วยอกอาอินของรางวัลที่มีแค่2กล่อง เชื่อแล้วเพชรไม่มี เชื่อแล้วเพชรไม่มี อู้แต่ว่ากิจนี้คุ้มนะครับถ้าเทียบกับของรางวัลที่ได้มาอาจารย์ไม่ได้ของรางวัลข้างล่างเลยอ่ะอาจจะได้ดวงดีด้วยมั้ง ปกติเรามันจะได้ขยะข้างล่างเยอะใช่ไหม อ๋อนี่ไงได้อยู่ครับ888ครับ โอเค หูสาเปิดออกก็ขอรับเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าอาอินมีอกอยู่แล้วปะ อาอินมีกระดูกเฉพาะคือ ชิ้นไหนวะอาจารย์ไม่ได้มาเหรอ อาจารย์เปิดไม่ถึงครับอ๋อมีแขน กับมีอะไรวะอาอินอะ ขออนุญาตส่องชาวบ้านเขาแป๊บนะ อาจารย์จำไม่ได้ว่าอาอินนะมีกระดูกเฉพาะเป็นอะไรบ้างครับ ส่องไอดีพี่เป็ดเก่าเดี๋ยว อาอินอาอินอาอิน อาอิน โหกระดูกเซตใหม่เหรอเนี่ยอ๋ออาอินมีหัวครับเฮ้ยกระดูก SP บวกสวยจัดดาวแบบใหม่ระบบใหม่เข้ามาครับอ๋ออกมาเป็นของใหม่ครับ อุ้ยเมื่อกี้ spoil ระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตใหม่ครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะ ทำลงไปให้นะครับแต่ขออนุญาตรับก่อนละกัน ไหนๆก็ ออกมาแล้วนะครับ กด6ครั้งแล้วออกมาเลย รับครับผมได้ลูกแก้วนี้มาลูกหนึ่งด้วยนะ มา กดอีกหนึ่งครั้งครับ แดงไหมโอ้โหแดงอีกแล้ว โอ้ได้เป็นกระดูกอันนี้4ดาวอ๋อมันรับแล้วมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเห็นปะ มันจะรับแล้วมันเพิ่มขึ้นไปจำไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ2 4 6 8 10 12อย่างงี้ปะก็จะเป็นต่อไปเป็น14 16 18จนถึงไอเนี่ย20อ่ะโหใช้เยอะเลยเนี่ยการันตีอ่ะ แต่ถ้าไม่ถึงเอาถึงการันตีจริงๆที่ได้มาเนี่ยจันว่ามันโอเคมากๆนะ ของรางวัลมีเยอะได้เนี่ยได้นี้มา100ได้นี้80อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ของรางวัลด้านล่างที่เป็นพวกอันเนี้ยขยะแต่ว่าจานได้อันนี้มาแล้วอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ <laughs> ดวงดีเฉยเลยครับบ้าบอจริงๆ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจผลึกนะครับก็มาลอง test ดวงให้ทุกคนดูนะก็ถือว่าเป็นกิจที่จำว่าโอเคนะครับก็ลองคำนวณกันดูสำหรับการจะมาเปิดนะมันจะมีลูกแก้วสำหรับอันนี้ครับที่ไปปลดสายปีกแต่ว่าเราได้มาแล้วเฉยเลย อันนี้การันตีที่16 step นะครับ16 step สามารถได้รับฟรี ก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยขออภัยที่วันนี้ดวงดีนะครับก็ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus สปอนเซอร์ของทางช่องเราเติมถูกเติมไปเต็มนี้ไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์ คำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ